สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าดอกผกาแก้วค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากน้องมีนนะคะ ตามเพจเหรียญโปรยทานบักมีนเหรียญโปรยทานนะคะ ก็เข้าไปติดตามไปดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มจากขั้นตอนนี้นะคะ จากการทำเกสรบัวเสร็จ วิธีทำเกสรบัวเข้าไปดูที่ช่องแม่นิดน้องเค้กนะคะ ค้นหาคำว่าวิธีทำเกสรบัวตามด้วยแม่นิดน้องเค้กก็จะขึ้นมาค่ะ ทุกคนมีทั้งแบบแยกสีและไม่แยกสีนะ เมื่อทำเกสรเสร็จริบบิ้นทำเกสรความยาวอยู่ที่ 65 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้นนะคะ เมื่อทำเกสรเสร็จ ตัดริบบิ้นกากเพชรใส่นะคะ ความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ ก็มา ต่อเข้าไป สอดเข้าไปตรงนี้ใต้ปลายริบบิ้นเส้นที่เราตัดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ พอสอดครบทั้ง 8 เส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้เราก็จะทำเกสรซ่อนกลิ่นกันค่ะ วิธีการนะคะ วิธีการง่ายๆก็บิดริบบิ้นนะคะ เราจะสอดลงตรงนี้เนาะ บิดเส้นนี้นะคะ สอดลงตรงนี้ บิดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆหลายคนทำเป็นแล้วนะคะ เกสรซ่อนกลิ่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดไปในกลีบบัวด้านซ้ายของตัวเองนะคะ ด้านซ้ายเส้นที่เราหยิบนะ ออกมาแล้วได้หน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยนะคะ ดูอีกทีนะคะ บิดริบบิ้นให้เป็นกลวยแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะสอด ไปกลีบด้านซ้ายของตัวเอง ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะแม่นิดจะไม่ทำให้ครบทั้ง 8 เส้นนะแม่นิดจะได้ลดความยาวของริบบิ้นมันจะได้ง่ายต่อการอัพวิดีโอนั่นเอง กด stop คลิปไว้นะคะ ใครไม่ทันแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะทำเกสรซ่อนกลิ่นเสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ ก็สอดเก็บนะคะ สอดเก็บลอด3ไปตรงๆเลยค่ะ หน้าเส้นของตัวเองนะคะ สอดลอด3ไปตรงๆแบบนี้ แบบนี้ค่ะทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำกลีบกันเลยค่ะ วิธีการเราจะสอดลงตรงนี้นะคะ ใต้กลีบสีเหลืองด้วยนะคะ ใต้กลีบบัวสีเหลืองด้วย บิดริบบิ้นหมุนริบบิ้นหนึ่งรอบค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนริบบิ้นหนึ่งรอบแบบนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็บิดลงเป็นกลีบบัวธรรมดาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ สอดไปตามเส้นที่เรามาร์กไว้ นี่นะคะ ออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ดูอีกทีนะ หมุน ได้แบบนี้ บิดริบบิ้นลงเหมือนกลีบบัว แล้วก็สอดเข้าไปใต้กลีบสีเหลืองด้วยนะคะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นกด stop คลิปไว้นะคะ ถ้าไม่ทัน พอทำครบแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยค่ะทำแบบนี้ครบทั้ง8เส้นในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะไม่สอดเก็บนะจะให้ดูที่สอดนะคะ จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้นะคะไม่ได้สอดไว้ให้ดู สอดลงตรงนี้เราจะหยิบเส้นนี้เราจะมาสอดตามกลีบตัวนี้นะคะวิธีการค่ะยกริบบิ้นขึ้น หมุนไปทางซ้าย ให้ได้ปลายแหลมแบบนี้ ให้ได้ปลายแหลมแบบนี้แล้วก็ อย่างนี้ค่ะแล้วก็สอดบิดลงแบบนี้เหมือนกลีบบัวธรรมดาค่ะสอดตามเส้นนี้มา ปลายริบบิ้นจะออกด้านล่างนี้นะคะ ก็ดึงเลยค่ะ ตรงนี้จะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้จะเป็น2ชั้น2ชั้นนะคะดูอีกทีนะ ที่จะสอดก็จะเป็นตรงนี้ออกมาตรงนี้นะคะ โอเคยกขึ้น หมุนให้ได้ปลายแหลม หมุนวนแบบนี้ให้ได้ปลายแหลม แล้วก็บิดลงแบบกลีบบัวนะคะแล้วก็สอดเลยค่ะ แบบนี้นะตอนดึงก็จัดด้วยค่ะ แบบนี้ โอเค แบบนี้แบบนี้ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะพลิกตะแคงมาเนาะไม่กลับด้านเนาะ จับทำเขาเรียกว่ากลีบบัวปทุมมาสอดลงตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เส้นนี้ ยกขึ้นแล้วก็หมุน นี่ค่ะหลายคนทำเป็นแล้วเนาะจับแน่นๆค่ะเนื่องจากริบบิ้นเราเหลือพอดี สอดลอดลงมาเลย แบบนี้ค่ะ เรียบร้อย ให้ได้เป็นกลีบบัวโอ้ยขอโทษ นี่นะ อีกดูอีกที สงสัยจะหิวข้าวแล้วเนี่ยมือไม้ ไม่แน่นเลย มือไม้อ่อนไปเลยนะคะนี่ค่ะ ปึ๊บนี่ ทำแบบเดียวกันนะคะให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทำกลีบบัวปทุมมาเรียบร้อยครบทั้ง8เส้นทีนี้ขั้นตอนถัดไปนะคะใครที่สะดวกสอดเก็บขึ้นมาแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องรีบมากค่ะสอดเก็บขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ ปลายริบบิ้นเนี่ยนะคะบังคับออกมาตรงนี้ นี่เราจะได้กลีบที่แน่นค่ะหรือใครจะตัดออกเลย ใครจะตัดออกเลยแล้วก็สอดกลีบเขียวเพิ่มเลยก็ได้ เดี๋ยวนี้สอนให้ดูก่อน แบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะถ้าใครทำนะถ้าใครมีเวลาทำ ก็ตัดส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ ถ้าใครมีเวลาทำนะ ตัดส่วนเกินทิ้ง อ้าวเห็นไหมคะมันน้อยไปหรือถ้าใครแบบมีออเดอร์เยอะออเดอร์เยอะ ปึ้ง ตัดออกเลย นี่นะคะ ตัดออกแบบนี้แล้วก็สอดกลีบเขียวเพิ่มเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้แม่นิดตัวที่เราสอดเก็บ ตัวที่เราสอดเก็บเรามาตัดตรงนี้แล้วก็สอดริบบิ้นขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ถ้าเราตัดอย่างนี้เราก็สอดด้านนอกเขา มันก็ออกมาที่เดียวกันนะคะ กดไว้นะ ทีนี้พอเราดึงเราต้องกดไว้ ป้องกันกลีบเราเลื่อนหลุดไปด้วย อย่างนี้นะคะ แบบนี้ต้องสอดนอกปลายที่เราตัดนะ ไม่งั้นมันไม่ออกมาตรงนี้นะคะ กดไว้ด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้มันอยู่ประมาณนี้ หรือใครจะสอดแบบนี้ลงมา อย่างนี้นะคะ ได้หมดนะคะทุกคน ถนัดแบบไหนทำแบบนั้น สอดลงมาตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้ เป็นอันสำเร็จนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำกลีบเขียว สอดกลีบเขียวครบแล้ว ลืมบอกกลีบเขียวความยาวอยู่ที่ 13 เซนติเมตรหรือ 12 เซนติเมตรได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จับบิดแบบนี้เป็นกลีบปัทุมาชั้นที่2เป็นกลีบเขียวนะคะ เป็นกลีบบัวชั้นที่2สอดลงตรงนี้เนาะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกไป นี่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะ พืดอย่างนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน ดูอีกที ดูอีกทีเส้นนี้ บิดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงตรงนี้นะคะ นี่นะ นี่ปลายริบบิ้นออกมาแล้วนะคะ ค่อยๆดึงนะ โอ้ย ข้างบนไปทำไมตรงนั้น โอเค นี่ค่ะทุกคน ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใส่กลีบครบนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้ถ้าริบบิ้นใครเหลือเยอะนะคะ เหลือเกิน3เซนติเมตรก็ตัดออกประมาณนี้ค่ะ เพราะเราจะสอดเก็บแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูเนาะวิธีการสอด สอดกลับขึ้นไปด้านนี้ค่ะ อืดอย่างนี้เลยนะคะ กดให้แน่นๆค่ะ อย่างนี้นะคะ ปื๊ดจ้า ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านมาดูสวยงามน่ารักมากเลยค่ะ ก็ติดตกแต่งเพิ่มเติมโดยใช้ปืนยิงกาวได้นะคะ